เราจะได้ไม่แก่ ปุภาก็สวัสดีทักทายหมอนค่ะคุณหมอนสวัสดีนะจ๊ะ ฝากคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะคะ คุณแม่พามีก็บอกว่าจ้าจ้าขอบใจที่รู้จักจ้ากันนะคะ อีกท่านหนึ่ง ถึงอยู่ไกลก็แวะพูดคุยตอนเช้าได้เด้อ คนชอบคุยแบบเรื่องนู้นทีเรื่องนี้ทีเย้าหยอกกันไปทีอย่างเงี้ยนะเดินอยู่นานเลย ก็ คุณแม่กดขั้นหน่อย องชัวฝรั่งเศส ป้าเรืองอยู่ประเทศไหนคะป้าเรือง อื่น ทักทายบ้านอื่นนะทักทายคุณแม่ผามีคุณแม่ผามีวันนี้ก็ ดีใจค่ะดีใจขอบคุณมากค่ะแม่ขอบคุณนะคะ เขาเป็นซับกูกมล เบาดิก อีกอยู่ข้างนอก งานประจำงานหลักของเราก็คือแม่บ้านนะแม่นะ ก็ต้องทำงานบ้านก็ต้องทำเยอะ คิดฮอดแล้ว ใจเขาโทรมาทา รับชม สวัสดีค่ะน้องนัชชาวันคำนะคะ ได้อะไรตายังเบลอๆอยู่เลย โอ้ยทีก็รอโอกาสค่ะรอโอกาส รอโอกาสแล้วก็ เนาะบางทีก็ หาบ้านไม่เจอค่ะป้าเรือนท่านนี้ก็รู้จักดีค่ะมีเวลาแวะมาพูดคุยทักทายได้นะจ๊ะ ขอใจฉันคืน ทีบางอย่างเราก็หาทานเองเนาะบางอย่างเราก็หาทานเองหน่อไม้มะละกออะไรเนี่ย ยานางไม่ หกแหงปวกว่า คุณนัชชาก็บอกว่าสวัสดีทักทายคุณสวรรค์นะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ผามีนะคะ ขอบคุณนะคะถ้าวันไหนเดินมีโอกาสเดินก็จะแวะไปเยี่ยมเยียนที่บ้านนะคะคุณแม่ผามีนะคะ คน ฉุนพี่อีกแล้ว เป็นท่านสวัสดีค่ะพี่สมทักทายจากน้องเดือนสวัสดีทักทายทุกคนรอบห้อง ไม่กินแล้วเหรอ Was essen Sie? ไม่ต้องมอง เคี้ยวแต่ก็แต่ก็แต่ก็ สวัสดีค่ะ ไร น่ารักจังเลยแบมแบมเนี่ยรู้เรื่องแล้ววันนี้ คุณเตี้ยก็บอกว่าขอตัวไปต่อเด้อ ตามสบายค่ะคุณเตี้ย ขอบคุณนะคะคุณแม่ขอบคุณนะคะ อยากกินอยากกิน วันนี้ป้าก็ได้ปลาส้มได้ปลากินเช้าค่ะทำอะไรกินคะทำอะไร สวัสดีอีกหนึ่งดวงตานะคะที่อยู่กับเรา อืม อืมอืม ทำงานไปด้วยนะคะคุณพี่มาคุณ AI สวัสดีค่ะป้าเรืองจากเพื่อนหมอนนะคะ จากเพื่อนหมอนค่ะ ตอนเช้าๆยุงก็เยอะตอนสายๆตอนเย็นๆก็ยุง คุณเตี้ยก็บอกว่าขอตัวไปต่อเด้อ ตามสบายค่ะคุณเตี้ย ได้กลิ่นพริกแล้วก็จะจาม ใครโอ้ท่านนี้รู้จักท่านอยู่ สวัสดีทักทายนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะป้าเลย นึ่งก็อร่อยนะป้านิน สวัสดีทักทายอีกท่านหนึ่งค่ะแวะพูดคุยทักทายได้นะคะ อันนี้พริกจะมองทำไมล่ะ ไม่ใช่เนื้อ ไปกินข้าว สวัสดีค่ะป้า เดี๋ยวขอต้มอันนี้ก่อนนะคะ เช่นกันนะคะคุณแม่เป็นกำลังใจให้เช่นกันค่ะ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไวๆนะคะ เขาเป็นซับกุกมล เบาดิก ขอดูเวลาก่อนเราขึ้นกี่โมงเนาะ หลายๆที่ส่งฮักคอยนำพา มองดูก่อน มาอีกไหม ตื่นเช้า ฉุนพี่อีกแล้ว เป็นท่านเนี่ยสวัสดีค่ะพี่โสมทักทายจากน้องเดือนสวัสดีทักทายทุกคนรอบห้อง ชงตอนเช้าก็จะชงตอนเช้านี่แหละ เอ่ย เดือนเคยไปเที่ยวแต่เขต